สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่เอ๋ ฝากเขาซื้อลูกชิ้นทอด เขาบอกว่าลูกชิ้น ยืนกินบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเขาน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะตามรอยลิซ่ากันค่ะ เราไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมระหว่างรอกระทะร้อนเนาะ นี่ค่ะยี่ห้อนี้นะที่แม่เอ๋กินเขาบอกว่าปลอดสารบอแรกซ์ด้วยนะคะ ทำเองไม่ใส่ผงชูรสและสารกันบูด นี่เลยค่ะ ถ้าใครอยากซื้อตามก็เบอร์นี้นะคะ น้ำจิ้มดูน่ากินนะคะ เดี๋ยวทอดเสร็จเราไปชิมกันนะคะ ตอนสั่งซื้อเนาะ1ชุดเนี้ยน้ำจิ้มกับลูกชิ้นเนี่ย170 บาทค่ะคุณผู้ชม เราไม่ต้องไปกินถึงบุรีรัมย์เนาะก็ มี สั่งซื้อได้นะคะ มาลองกินกันเนาะว่าอร่อยไหม ลูกชิ้นหมู ทอดลูกชิ้นใครก็ทอดได้เนาะเดี๋ยวให้สุกเหลืองก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะ นี่ค่ะลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะพองดีมากๆเลย เราก็มาเสียบกันเลยค่ะ กี่ลูกดีคะ4ลูกเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า เดี๋ยวขอทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกิน ไปยืนกินกันเนาะแต่ตอนนี้คง กินไม่ไหวค่ะร้อน เดี๋ยวทอดสุกแล้วเราไปกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเมย์ก็จับเสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนนี้นะ เราทอดต่อให้หมดเลยเนาะ1 กิโลค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็จะมาเทน้ำจิ้มใส่ถ้วยกันเลยค่ะ นี่1 กิโลนะ กับน้ำจิ้ม1 ขวด โอ้โห น้ำจิ้มเหนียวข้นค่ะ ไม่เทมาครึ่งขวดเลยค่ะ ไม่ครึ่งเกือบหมดเลย เผื่อน้ำจิ้มกินไม่หมดเนาะ เอาไว้จิ้มอย่างอื่นต่อ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ดูกันใกล้ๆเลย นี่ค่ะ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ตามรอยลิซ่านะคะ กับน้ำจิ้มเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปหน่อยนะ โอเค มากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม พอตอนทอดมันพองเนาะ พอเสร็จมันก็จะเหี่ยวๆหน่อยค่ะ ขออนุญาตนั่งกินนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม ฉ่ำๆ ร้อนๆเลยค่ะคุณผู้ชม ขอเป่าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู นุ่มๆ หนึบๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าแข็งๆอะไรเงี้ย แต่น้ำจิ้ม น้ำพริกเผาเลยค่ะคุณผู้ชม ชัดเนาะ แต่ว่าแม่ขาดผักไปอย่างนึงค่ะ ถ้ากินที่บุรีรัมย์ต้องมีน้ำจิ้มยืน ลูกชิ้นยืนกินต้องมีผักเนาะ แล้วเรากินคนเดียวนะคะ เลยทำแบบนี้ได้ ร้อนค่ะ แต่อร่อย แต่ถ้าต้องไปกินถึงบุรีรัมย์อาจจะฟินกว่านี้เนาะ แต่มันไกลเกินค่ะ แม่คงไม่ได้ไป นี่ค่ะ ตามกระแสหน่อยเนาะ เกาะกระแสลิซ่านะคะ นี่ค่ะ เราก็มากินโชว์กันนิดหน่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะ ว่าเราตามรอยลิซ่าแล้ว คงกินไม่หมดนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะชวนลูกๆมากินด้วยค่ะ อีกคำหนึ่งเนาะ คำสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เนาะ คลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ